เอาเอาเอา เว้นพูด
สวัสดีพี่น้องชาวเรือทุกท่านครับ
พูดพูดมองเว้น
การขูดขนหรือทนุบำรุงสัตว์เลี้ยงครับ
เอาเอา
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะหลวงพี่เบนซ์ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่ากฐินครับ
เจ้ากฐินนะขณะที่เขาโดนโดนโดนขูดขนดูแลรักษาทำความสะอาด เขาก็จะนิ่งครับ เพราะว่าเขา รู้สึกผ่อนคลายรู้สึก เหมือนเราได้อาบน้ำเย็นสบายอะไร เป็นการบ่งบอกถึงความใส่ใจเพื่อแลกใจเป็นการทำความคุ้นเคย ระหว่างคนเลี้ยงกับสัตว์เลี้ยง เขาจะอยู่นิ่งให้ ทำความสะอาด แล้วพี่จะไปอยู่ข้างหลังข้างหลังมันเด้อครับมันนั่นครับมันดิดมันยังไงเขาไอ้เขาข้างหลังมัน
เอาไปห้าง
เอาเอาเอาน้ำสาดลงอีกบอกบอกให้เบิ่งกันมันสิถือกันเด้ ขันหลายคนมันตื่นมันไอ้
อาสัตว์
สาดเลยสาดไอ้นั่นไป
ทำขามัน
ตื่น กฐินเอ้ยเอิ้นซื้อว่ากฐิน
นี่กฐิน พอพอพอ พอแล้วมา